โหพี่น้องฮะ มืดมืดบรรยากาศยามเย็นๆฮะ มาฟังเสียงธรรมชาติกันหน่อย เสียงของจักจั่น
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
บรรยากาศยามเย็นๆฮะน้าเล็กพาเดิน ชมสวน ป่าของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ พามาฟังเสียงธรรมชาตินะที่อยู่รอบๆตัวเรานะ นะเสียง จักจั่นนะ นะช่วงนี้ก็ถือว่าใกล้เข้าสู่หน้าแล้งเป็นช่วงที่เขาต้องผสมพันธุ์นะนะ ผสมพันธุ์วางไข่กัน มาฟังเสียงกันนะ วันนี้น้าเล็กพาเดินเย็นๆนะฟังเสียงจักจั่นนะ เป็นไงฮะ ธรรมชาติสวยๆงามๆนะ
กันเลยไร
อืม ดู เนี่ย ยามเย็นๆนะฟังเสียงธรรมชาติฮะ
ข่าวสดให้ศิลปิน
นี่
ตัวประกอบ เออจะไปสร้างสีสัน
เรามา ฟังเสียงธรรมชาติฮะอยู่กับธรรมชาติบ้างเนี่ย จะทำให้จิตใจเราถือว่าผ่อนคลายนะ ได้ยินเสียงธรรมชาติดีกว่าได้ยินเสียงเครื่องยนต์นะ นั่นฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะโอ้โห อันนี้บนต้นไม้เนี่ยเห็นไหมฮะ
อันนี้มันเสียงอะไร
เสียงจักจั่นฮะ
กัน กัน
เนี่ย เนี่ยบรรยากาศยามเย็นๆเนี่ยอย่างนี้แหละฮะ มีทั้งเสียงนกด้วยนะ เห็นไหมฮะ ได้มาอยู่กับธรรมชาตินะนะมีความสุขดี ฟังเสียงธรรมชาติอย่างนี้ ครับผมสำหรับวันนี้นะเล็กก็พามาชมเสียง ธรรมชาตินะฟังเสียงธรรมชาติใน สวนป่าของเรานะ เป็นเสียงของจักจั่นนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ